ครับเนี่ยแหละครับ พอได้ยืนคืนนี้ท่วมเลยครับตอนนี้2 ปี 4 เดือนนะครับในอายุเพิ่นตอนนี้นะครับ
<laughs>
ฟ้ามงคลนะครับ ตั้งตาไปหลายเนาะครับเนาะจาก
ครับ
คลิปก่อนที่เฮาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ครับ สมบูรณ์ขึ้นหลายครับ
ถือว่าเต็มตาขึ้นหลายนะครับ
ครับแล้วก็ได้อายุจักหน่อยน้ำ
ครับกำลังได้อายุกำลังดีนะครับ
ครับ
2 ปีนิดๆนะครับยังบ่เต็ม2 ปีเคิงเลยครับ แต่ว่าถือว่าเนื้อหนังเพิ่นมาจากตอนแรกที่ว่าเป็นควายโค้ง ควายโค้งๆเลยนะครับโค้งสร้าง จุดเด่นเพิ่นเนาะจุดเด่น
ครับ
ทั้งหน้าตาวงเขาเพิ่น
ครับ
นะครับ
จุดเด่นกะ ที่ซื้อที่แรกกันนี่นะครับ เขา หน้าตาและก็ขาครับกับเล็บนะครับ
ครับ
เป็นจุดที่ตัดสินใจซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ที่แรกตัดสินใจซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ สิ่งที่มาเห็นก็คือยิ่งใหญ่มา หน้าตาก็ยิ่งออกชัดเจนนะครับ และก็ขาเล็บ ก็ใหญ่นะครับ แต่ที่แถมมาก็คือบ่แม่นแถมนะครับก็คือที่ชัดเจนตามพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านของเทพมงคลก็คือเนื้อหนังก็ สำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการ พ่อพันธุ์ที่ไปปรับ แม่พันธุ์เฮานะครับไปเป็นพันธุกรรมให้แม่ควายเฮานะครับ นี่ เกษตรกรอาจจะอยากได้ควายที่รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ แต่ว่าผมว่า พันธุกรรมของฟ้ามงคลนะครับ มีโครงสร้างที่สูงใหญ่แล้วมีกระดูกที่ใหญ่แล้วนะครับ มีหน้าเขาที่ใหญ่แล้วนะครับ ฟ้ามงคลนี่ก็สิให้เรื่อง เนื้อหนังอีกนะครับเพราะว่าการพัฒนามันต้อง ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าที่เป็นโครงสร้างเนื้อหนังนะครับมันจะได้ควบคู่กันไปเกษตรกรก็ลองพี่น้องก็ลองตัดสินใจเบิ่งว่าถ้าฟ้ามงคลทรงนี้นะครับ สิตอบโจทย์บ่
ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาประสาทน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง
สวัสดีครับ ผมแหวงนะครับ หรือว่าลุงสุริโยฟาร์มนะครับก็ ลุงสุริโยฟาร์มก็ตั้งอยู่ หมู่บ้านกุลลมนะครับตำบลหนองนาแซงอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับผมมื้อนี้เฮาอยู่กัน กับเจ้าฟ้ามงคลนะครับอยู่กับเสี่ยแหวงนะครับมื้อนี้กะเขามาเบิ่งพัฒนาการหลังจากช่วงก่อนปีใหม่เฮาเขามาอัปเดต
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นรอบนึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้หนุ่ม
ครับ ครับ
กำลังเป็นหนุ่มกำลังรอเลย
เป็นบ่าว <laughs> ต้องว่าเป็นบ่าว
นะครับ ครับกำลังเป็นบ่าวฮอต
<laughs> ครับ
ครับเพิ่นได้แชมป์งานใหญ่มากนะครับก็ถือว่า
ครับ
ทั้งความใหญ่ความงาม
ครับ
ลงโตนะครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เสี่ยแหวงแนะนำฟ้ามงคลก่อนเพิ่นเป็นพันธุกรรมสายใดวะครับ
ครับ ฟ้ามงคลก็เป็นพันธุกรรมของพ่อเทพมงคลนะครับ กับแม่ทองคำนะครับเทพมงคลก็เป็นสายของเบิ่มพันล้านนะครับเป็นสายเลือดของเบิ่มพันล้าน
ครับ
แล้วก็แม่ทองคำเป็นสายของปานสุรินทร์
ครับ
แต่ว่าแม่ทองคำเนี่ยเป็นควายที่ ทรงลูกมาหลายตัวนะครับที่ชัดเจนนะครับ
คือแม่ทองคำเพิ่นให้ลูกใหญ่
แม่นครับ
ว่าทุกโตก็ว่าได้
ครับ
ลูกแม่ทองคำนี่
ครับ
ว่าสิใส่พ่อใดนี่ใหญ่หมด
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นมีโอกาสผสมกับเทพมงคลนะครับของเซียนบินบรบือเนาะ
แม่นครับ ครับ
เทพมงคล
ครับ
จะออกมาเป็นฟ้ามงคล
ครับ
เมื่อนั้น
ครับ
น้องแหวงก็ได้ไปขอแบ่งปันได้จับจองไว้
ครับ
นะครับ
ครับ
จนเอามาปลูกปั้นณปัจจุบันนะครับ
ครับผม
เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ฟ้ามงคลอายุ2 ปี 4 เดือนนะครับ2 ปี 4 เดือนครับ
2 ปี 4 เดือนนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ฟ้ามงคลสูงอยู่ประมาณ157 58ประมาณนี้ครับ
157 58เบียดเบียด 160แล้ว
ครับผม แม่นครับ
แต่ว่าเนื้อโตความรอความสมบูรณ์นี่ก็ถือว่า
ครับ ครับ
เป็นที่น่าพอใจเนาะพัฒนาการเพิ่น
แม่นครับฟ้ามงคลเป็นควายที่ โครงสร้างบวกกับ เนื้อหนังนะครับเป็นควายที่ มีกระดูกแข้งขาที่ดีนะครับตามที่เราเห็นตามภาพเลยนะครับ แล้วก็ มีเนื้อหนังของสายของเทพมงคลของเบิ่มพันล้าน ที่ให้ท่ายดีให้เนื้อหนังดีนะครับ
ผลงานถ้วยข้างหลังเฮานี่ ตัวนี้ได้แชมป์เนาะ
ครับ
แชมป์งานไหนครับตัวนี้
อันนี้เป็นแชมป์งานขอนแก่นนะครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่
เป็นงานใหญ่
สนามใหญ่
ของภาคอีสานก็ว่าได้ของประเทศก็ว่าได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้แชมป์มา
ครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของ ฟ้ามงคลเป็นความภาคภูมิใจของพันธุกรรมนะครับ
เขาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เติมเต็มได้พาเข้าไป
ครับ แม่นครับ
ล่าฝัน
แม่นครับ
ครับเนี่ยแหละครับ พอได้ยืนคืนนี้ท่วมเลยครับตอนนี้2 ปี 4 เดือนนะครับในอายุเพิ่นตอนนี้นะครับ ฟ้ามงคลนะครับ ตั้งตาไปหลายเนาะครับเนาะจาก
ครับ
คลิปก่อนที่เฮาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ครับ สมบูรณ์ขึ้นหลายครับ
ถือว่าเต็มตาขึ้นหลายนะครับ
ครับแล้วก็ได้อายุจักหน่อยน้ำ
ครับกำลังได้อายุกำลังดีนะครับ
ครับ
2 ปีนิดๆนะครับยังบ่เต็ม2 ปีเคิงเลยครับ แต่ว่าถือว่าเนื้อหนังเพิ่นมาจากตอนแรกที่ว่าเป็นควายโค้ง ควายโค้งๆเลยนะครับโค้งสร้าง จุดเด่นเพิ่นเนาะจุดเด่น
ครับ
ทั้งหน้าตาวงเขาเพิ่น
ครับ
นะครับ
จุดเด่นกะ ที่ซื้อที่แรกกันนี่นะครับ เขา หน้าตาและก็ขาครับ กับเล็บนะครับ
ครับ
เป็นจุดที่ตัดสินใจซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ที่แรกตัดสินใจซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ สิ่งที่มาเห็นก็คือยิ่งใหญ่มา หน้าตาก็ยิ่งออกชัดเจนนะครับ และก็ขาเล็บ ก็ใหญ่นะครับ แต่ที่แถมมาก็คือบ่แม่นแถมนะครับ ก็คือที่ชัดเจนตามพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านของเทพมงคลก็คือเนื้อหนัง
ครับ
ครับ
เพราะว่าทางเบิ่มพันล้านนะครับจุดเด่นเพิ่นก็คือลำตัวยาวอยู่แล้ว
ครับ
เนื้อหนังดีลำตัวยาว
แม่นครับ
นะครับพอไปทางสายแม่เพิ่นปานสุรินทร์
ครับ
จุดเด่นก็คือลำตัวยาว
ครับ
สูงยาวเนาะ
ครับ
สองสายร่วมกัน
ครับ
มาอยู่ในตัวเพิ่นเดี๋ยวยายห้อยเบิ้งด้านข้างนะครับถึงมาทางนี้เนาะ
<laughs> ไม่หาไปครับ
เบิ้งลำตัวเพิ่นนะครับ เนี่ยครับ เนื้อหนังนะครับลำตัว นะครับในวัย2 ปี 4 เดือนกว่าๆนะครับ จะกำลังเป็น บ่าวนะครับหนุ่มฮอตนะครับอยู่เขต ชัยภูมินี่กะ พี่น้องเขามา ผสมน้ำประมาณจักโตแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ผสมไปประมาณจัก20 โตประมาณนี้ครับ20 กว่าโต
กำลังเพิ่ง
ครับ
เริ่มผสมแล้วก็มีเบรกช่วงนึงช่วงประกวด
แม่นครับ
นะครับตอนนี้ก็
<laughs>
เปิดผสมปกตินะครับ
ครับ เปิดผสมปกติครับ
ช่วงนี้พักเบรกนะครับก็จะมีไปงานอุบล
ครับ
อีกงานหนึ่ง
แม่นครับ
นะครับก็สิพักเบรกในช่วงหน้าฝนนะครับ
น่าจะเป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ
ต้นปี
ครับ
ช่วงต้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีงานอุบลนะครับที่วันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ20ประมาณ23 24 25เนี่ยนะครับของเดือนเมษา
ครับ
ครับที่สิฮอดนี่ครับ
ครับ พี่น้อง FC นะครับอยากชมตัวจริงก็ไป ทางอุบลก็เดี๋ยวจะไปชมกัน
ครับ
นะครับ
ฝากพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันอยู่อุบลนะครับ
จะช่วงปลายเดือนเนาะก็จะได้ไปโชว์ให้พี่น้องทางอีสานใต้ทางอุบล
ครับ
ได้เห็นตัวจริงนะครับ
ครับ
ฝ่ามงคลนะครับ
ครับ
จะ ตอนนี้ก็เปิดผสมเรื่อยๆ
แม่นครับ
พี่น้องก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับก็เปิดผสมเรื่อยๆครับพี่น้องที่ สนใจพันธุกรรมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับโอ้ใหญ่ขึ้นหลายนะครับ
ครับ
แล้วพี่น้องเพิ่นเขามาเยี่ยมชมหลายบ่ครับที่บ่ได้เขามาสม
เข้ามาเกือบทุกมื้อนะครับ เข้ามาเกือบทุกมื้อ
เขามาได้ทุกมื้อเนาะ
ได้ทุกมื้อครับ
คือยินดีต้อนรับทุกคน
ครับ
นะครับเนาะ
บางคนก็โทรเข้ามาก่อนบางคนก็เข้ามาเลย
ครับก็ถือว่าเขามาได้เลย
ก็ได้ ครับ
เพราะว่าเป็นเฮาเป็นฟาร์มเปิดอยู่แล้ว
ครับ
ครับบางคนก็อาจจะเกรงใจว่าไปย่านเพิ่นว่า เขามาได้เลยเนาะอยู่นี่
เข้ามาได้เลยครับ เปิดตลอดตามสบาย
ครับ
<laughs> ถ้าขันสมมติว่าโทรเข้ามาก่อนก็ดีสิได้ต้อนรับเข้าสู่กันได้ดีนะครับเพื่อมีน้ำมีทาให้กันกินก็สิได้ต้อนรับกันครับ
ครับ ครับ เนี่ยครับสำหรับ การดูแลพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
สำหรับการดูแลพ่อพันธุ์นะครับ
ครับ
ของน้องแหวงก็จะมีมือน้ำประจำตัวเลยสำหรับ ฟ้ามงคล คนที่เลี้ยงอยู่ตั้งแต่ เป็นบ่าวหน่อยเลยตั้งแต่
ครับ
ปีที่แล้วมาถึงปีนี้นะครับตาห้อยนะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นมือน้ำคู่ กับฟ้ามงคลมาเลย ดูแลจังใดแน่ครับฟ้ามงคล
ก็ จริงๆต้องว่าจั่งซี้ก่อนครับ การดูแลเนี่ย มันต้องมาจากมือน้ำก่อนนะครับมือน้ำต้อง หนึ่งต้องฮักนะครับมีใจฮักตาห้อยนี่บ่ได้มาจาก การเอาเงินจ้างนะครับ ตาห้อยนี่มาจากงานประกวดแล้วก็ ฟ้ามงคลนี่ บ่สมบูรณ์พอตาห้อยก็อาสา ที่สิมาเลี้ยงให้นะครับแต่ก็คุยกันว่า เดี๋ยวผมจ้างดีกว่านะครับแล้วก็ เพราะตาห้อยมาเลี้ยงเนี่ยก็คือ มีความใส่ใจมีความฮัก ต่อฟ้ามงคลนะครับ แล้วก็ เอาใจใส่ก่อน นะครับแล้วก็ ตั้งแต่เช้า จนแลงเลยครับ ในการดูแลนะครับ
กินแบบใดแน่ครับสำหรับพ่อพันธุ์โตใหญ่ๆจังซี่
กินแบบใดเนี่ยอยู่นี่บ่ได้ป้อนอาหารนะครับอ้าย สิป้อนแต่หญ้า
ครับ
สิป้อนหญ้านะครับต้องป้อนหญ้าเป็นเวลานะครับเพราะว่าเขาเป็นควายกินหน่อยนะครับ แล้วก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่จังซี่แหละครับ แล้วก็อาหารก็สิให้กิน เทใส่กระบะ ให้กินเป็นเวลานะครับ ให้กินเป็นเวลาแล้วก็ มีหญ้าสดแน่นะครับก็สิมีเช้ากลางวันนะครับ แล้วก็เย็นนะครับแล้วก็มีกลางคืนนะครับแต่ที่เน้นนะครับก็คือเน้นให้เขาได้อาบน้ำได้พักผ่อน ตัวเย็นๆนะครับ
ครับตาน้อยตาห้อยนี่ว่าแต่ค่อยฮ้อนนี่ จะไปฉีดน้ำเลย
แอนครับ คือ ควาย อันนี้แน่บ่ได้นะ <laughs>
ยุงบ่ให้ไต่ไล่บ่ให้ตอมเลยนะครับ
บ่เลยครับ <laughs>
เพิ่นฮักแห้งนะครับตัวนี้เพิ่นเลี้ยงกันมาแบบ ตั้งแต่ควายยังเป็นควายโค้งๆอยู่นะครับ
มดกัดก็บ่ได้
ตอนนี้ <laughs> ก็จะอาบน้ำนะครับ
ครับ
เช้าเที่ยงบ่ายแลง
ครับเช้าเที่ยงบ่ายแลงครับ
นะครับ
คัน ฤดูกาลที่มันมีน้ำหลายก็นอนแช่น้ำ
ครับ
นอนโคลนนอนตมอย่างนี้แหละครับ เป็นปกติธรรมชาติเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาพิถีพิถันจักหน่อยนะครับ
ครับ ครับก็สิใส่ใจจักหน่อยนะครับสำหรับตัวพ่อพันธุ์เฮา
ครับ แม่นครับ
นะครับก็ กินดีอยู่ดีกว่าตัวอื่นๆนิดนึง
แม่นครับ ครับเพราะว่า ต้องบอกว่าต้องกินดีอยู่ดีเพราะอย่างหนึ่ง เขาเป็นควายที่สิเข้าประกวดนะครับและก็ เป็นควายที่สิเอาไว้ถ้าเป็น พ่อพันธุ์ให้กับเกษตรกร นะครับ ถ้า ควายการเจริญเติบโตบ่ดีแล้วก็ บ่สมบูรณ์นะครับ เกษตรกรมันก็สิบ่ตอบโจทย์เพิ่นนะครับเพิ่นก็สิบ่เห็นพันธุกรรมที่ชัดเจน
ครับ ครับ
ของฟ้ามงคล แต่ถ้าเพิ่นกินดีอยู่ดี ดูแลดีใส่ใจดีนะครับ พันธุกรรมเพิ่นชัดเจน แสดงพันธุกรรมออกมาชัดเจน เกษตรกรก็สิได้ตัดสินใจได้ง่ายว่าอ๋อควายตัวนี้นะที่เอามาเป็นพ่อพันธุ์สำหรับแม่พันธุ์ในคอกของเพิ่นนะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ตอนนี้ผสมไป ก็ยังบ่ทันได้ลูกเพิ่นเนาะเพิ่งเริ่มผสมไปชุดแรกนะครับ ก็ต่อไปก็อาจจะได้เห็นพันธุกรรมในชั้นลูกเพิ่น นะครับ
ลูกเพิ่นน่าสิประมาณจัก2 ถึง 3 เดือนที่สิเห็นนะครับ
ชุดแรกๆกันบ่ครับ
ตัวชุดแรกในคอกมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณนี้ก็อีกประมาณ 3-4 ตัว
ครับที่ผสมไว้ตอนเพิ่นเป็นหนุ่มน้อยนะครับ
แม่นครับ
ก็ ถือว่าเป็น ควายหนุ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มีพัฒนาการที่ เรียกว่าเปลี่ยนไปหลายในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
ด้วยการเจริญเติบโตของโตเพิ่นเองพันธุกรรมเพิ่นนะครับแล้วก็การใส่ใจดูแลนะครับหรือที่เรียกว่าพันธุกรรมบวกน้ำเลี้ยง
ครับ
เนาะก็ถือว่าเป็น ควายหนุ่มอีกตัวหนึ่งที่ น่าจะ ตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรนะครับ ในการเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
นะครับ อาหารหลักเขาเลยนอกจาก หัวอาหารหญ้าแพงโกลาแห้ง ฟางหญ้าสด ก็คือกล้วย
กล้วยครับ
ครับ
จริงๆคุยกันนะครับ ระหว่างกล้วยกับอาหารเนี่ยเขาสิ เน้นอันใด ก็เลยตัดสินใจว่าเอากล้วยดีกว่าหนึ่งมันที่ได้ปลอดภัยต่อควายเฮาแล้วก็
ครับ
มันก็สิได้ประหยัดน้ำ หลักๆคือประหยัดเลยนะครับกล้วยที่ซอยเฮ็ดความสมบูรณ์ซอยให้ท้ายซอยให้การเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็กล้วยก็เป็นอาหารที่พลังงานสูงนะครับบ่แม่นว่าหัวอาหารบ่ดีนะครับ แต่ว่ามัน กับต้นทุนมันสูง สามารถเอากล้วยมาทดแทนได้ครับ ก็ สำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการ พ่อพันธุ์ที่ไปปรับ แม่พันธุ์เฮานะครับไปเป็นพันธุกรรมให้แม่ควายเฮานะครับ นี่ เกษตรกรอาจจะอยากได้ควายที่รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ แต่ว่าผมว่า พันธุกรรมของฟ้ามงคลนะครับ มีโครงสร้างที่สูงใหญ่แล้วมีกระดูกที่ใหญ่แล้วนะครับ มีหน้าเขาที่ใหญ่แล้วนะครับ ฟ้ามงคลนี่ก็สิให้เรื่อง เนื้อหนังอีกนะครับเพราะว่าการพัฒนามันต้อง ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าที่เป็นโครงสร้างเนื้อหนังนะครับมันจะได้ควบคู่กันไปเกษตรกรก็ลองพี่น้องก็ลองตัดสินใจเบิ่งว่าถ้าฟ้ามงคลทรงนี้นะครับ สิตอบโจทย์บ่แต่ว่าผมว่า สาย เทพมงคลสายเบิ่มพันล้าน ให้เนื้อหนังแน่นอนครับ แต่ว่าฟ้ามงคลเนี่ยครับสิให้กระดูกพร้อมนะครับ สิให้กระดูกโครงสร้างกับพี่น้องน้ำ อาจจะเป็นตัวที่ ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งให้พี่น้องก็ได้นะครับ ครับก็ สำหรับฟ้ามงคลนะครับก็ ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจพันธุกรรมนะครับก็ มี รับผสมจริงในช่วงนี้ก็รับผสมจริงไปซะก่อนนะครับ อยู่ ละแวกชัยภูมินะครับอยู่อำเภอเมืองหรือว่าอยู่โคราชอยู่สีคิ้วอยู่แถวแถวขอนแก่นเนี่ยครับก็ สามารถรับผสมจริงได้ครับ
เข็นตัวเมียมาผสมเนาะ
เข็นตัวเมียมาผสมได้ครับหรือว่าถ้าอยู่ใกล้นะครับ เขตชัยภูมินะครับก็สามารถติดต่อ หาเขาได้ถ้าบ่มีรถก็มีทีมงานที่สิ ไปเข็นมาให้ครับ
เข็นตัวเมียมาผสมให้เนาะ
แม่นครับ
เปิดผสมราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
3,500 ครับราคาเกษตรกร
3,500 บาท
3,500 ครับแล้วก็ มีประกันนะครับมีประกันอีก3เทื่อ
ครับ
ผสม1ครั้งประกันอีก2ครั้งเป็น3 ครั้ง
ครับ ถ้าไป3เทื่อนะครับถ้า
แม่นครับ
บ่ติดก็ซ้ำได้อีก2 นะครับก็
ครับ ถือว่า คันจังไดกะมาคุยกันได้
คุยกันได้ นะคุยกันได้
บ่ยากจังเม็ดครับ
ครับ
ขอแค่ อยากได้พันธุกรรม ของฟ้ามงคลนะครับ
ครับเติมเต็มทั้งเนื้อหนังโครงสร้าง
ครับ
นะครับสำหรับฟ้ามงคล
ครับ
นะครับถือว่าเป็นควายหนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับที่
ครับ
พันธุกรรมดีๆ
แม่นครับ
โตเพิ่นเองก็พิสูจน์มาหมดแล้วเนาะว่า
แม่นครับ
มันบ่ได้มีดีแค่อยู่ในท้องคอกเฮาออกไปพิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นในสนามมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ แม่นครับ
ครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น หนุ่มหล่อนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงอีกตัวหนึ่งของวงการพ่อพันธุ์ควายเมืองไทยเฮานะครับฟ้ามงคลนะครับรับผสมจริงนะครับหรืออยากเข้ามาเยี่ยมชมพิกัดอยู่ตรงไหนครับ
พิกัดอยู่บ้านกุดละลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผมเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวัน
เบอร์โทรกะ ได้ทุกมือเลยครับ
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
สามารถติดต่อเบอร์โทรได้ 091-155-9878 หรือว่าทาง Facebook กะรุ่งสุริโยฟาร์มครับสามารถติดต่อมาได้ตลอดครับผม
ครับผม ครับมื้อนี้ก็เรียกว่าได้เข้ามาชมพัฒนาการเพิ่นถือว่าต่างตาไปหลายแสดงว่า ด้วยความพันธุกรรมอยู่ในตัวเพิ่นมันสิถ่ายทอดออกมาเรื่อยๆ
ครับ
มีโอกาสก็จะมาอัปเดตความใหญ่ความงามของฟ้ามงคล
ครับ ครับผม
ให้พี่น้องได้เห็นกันอีกนะครับผมมื้อนี้ขอบคุณน้องแหวงหลายๆครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ <laughs>